สวัสดีค่ะ ครูจุยจุยสังคมแห่งการแบ่งปันนะคะ ตอนนี้เรากำลังตามหาเซลล์อิสระในด้านโซลาร์เซลล์นะคะ หากใครสนใจนะคะ ตอนนี้เรากำลังขยายงานเพื่อกระจายรายได้ให้กับผู้ที่สนใจอยากมีรายได้เสริมหรือรายได้หลักนะคะ โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทางเรามีอบรมให้ฟรีก่อน ปีนี้นะคะ ค่าไฟแพงขึ้นมากนะคะ หลายหน่วยงานหลายโรงงานหรือหลายบริษัทนะคะ ก็หันมาติดตั้งโซลาร์เซลล์กันมากขึ้นทำให้งานในส่วนนี้ไม่ได้ยากนะคะ หากใครอยากมีความรู้อยากได้การอบรมนะคะ ทางเรามีการอบรมให้ฟรีก่อนนะคะ แต่เราขอคุณสมบัติผู้ที่จะมาร่วมงานด้วยคือ1นะคะ ขอให้มีความรับผิดชอบ 2ก็คือให้สามารถเจรจาหรือว่าประสานงานได้ 3ก็คือหากคุณมี connection เป็นพิเศษนะคะ ในการเข้าถึงโรงงานหรือบริษัทหน่วยงานต่างๆนะคะ ตรงนี้เราจะรับพิจารณาเป็นพิเศษนะ